สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาววึงเหมือนเดิมนะคะพี่ๆจ๋า กับฮานอยสูตรเม็ดเดียวเนาะห่างหายไปหลายวันนะคะ กลับมาแล้วนะคะแอดกลับต่างจังหวัดเนาะก็เลยไม่ได้ลงหน้าช่องให้นะคะแอดก็แจ้งก่อนกลับแล้วนะคะ บางคนบางท่านก็ตามในกลุ่มเนาะวันนี้ก็ปังนะคะวันที่ 29 นะคะมาทั้ง 3 ตัวโต๊ดเลยนะคะสายวิ่งสายรูดมาหมดเลยเนาะ แล้วก็เม็ดเดียวนะคะเม็ดเดียวก็มาใน รอบเฉพาะกิจนะคะพี่ๆจ๋า3ตัวมานะคะ3ตัวมาตูดเนาะ เดี๋ยวเราไปตามกันต่อของวันที่ 30 นะคะ มาก่อนไปรับชมแนวทางนะคะเดี๋ยวเราก็มาฟังคำเตือนกันเหมือนเดิมนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเด่นกันเนาะสำหรับพี่ซีที่เข้ามารับชมใหม่แอดก็ฝากด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะพี่ๆจ๋า ฝากกดเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะแล้วก็เปิดการมองเห็นให้แอดด้วยเนาะ ไลค์ไปแชร์ไปนะคะ อันนี้ก็คือ ID Line ของแอดนะคะสำหรับท่านที่อยากจะเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ ID Line นี้เท่านั้นนะคะแล้วก็เข้ากลุ่มแอดจะเป็นคนดึงเข้ากลุ่มเองนะคะอันนี้ก็ทักมาส่วนตัวก่อนละกันนะคะพี่ๆจ๋า ถ้าใครเพิ่มไม่ได้เนาะหลายคนหลายท่านบอกว่าเพิ่ม ID ไม่ได้ไปสแกน QR code ที่ชุมชนนะแอดลง QR code ไว้นะคะ มา แอดลงไม่นานนะลงสั้นๆ เหนื่อยมากเลยกลับมาถึงก็ไปทำงานต่อนะคะนี่กลับมาแนวทาง ผลออกเสร็จรีบทำให้ต่อเลยนะคะพี่ๆจ๋า มาดูกันนะคะ สำหรับตัวเด่นในวันที่ 30 นะคะพี่ๆจ๋า พี่ๆ FC ที่มารับชมใหม่เนาะแอดลง2สูตรนะเดี๋ยวงงแอดลงสูตรเม็ดเดียวแล้วก็สูตรมัดรวมนะคะมัดรวมก็จะเป็นแบบตารางเนาะถ้าใครสนใจแนวทางเลขหุ้นแนวทางทูบก็ในกลุ่มได้เลยนะ มาดูตัวเด่นกันนะคะของวันนี้แอดให้เด่นไปที่2นะคะเด่นไปที่4แล้วก็เด่นไปที่8นะคะแต่ว่าแอดจะวิ่งรูดที่2นะพี่ๆจ๋าวิ่งรูดที่2นะคะอันนี้ก็คือลุ้นได้ทั้ง4หน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามารูดที่2กันก่อนเดี๋ยวค่อยดูตัวที่แอดเน้นนะคะ20นะคะ21 22 23 24 25 26 27 28 แล้วก็ 29 นะคะสำหรับในวันที่ 30 นะคะ สูตรเม็ดเดียวลุ้นได้ทั้ง 4 นอยรูดไปที่ 2 นะคะ เดี๋ยวมาดูตัวที่แอดเน้น ถ้าไม่ใครไม่ชอบ 2 นะคะ ก็นำ4กับ 8 ไปพิจารณานะ แอดก็ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ พี่ๆจ๋าแนวทางมีเข้าไม่หลุดนะ ไม่รู้ล่วงหน้าว่าจะมาตัวไหนนะคะ คำนวณไปตามสูตรได้ยังไงนำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะ มีตัวที่ชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ เดี๋ยวแอดไปเน้นให้อีกทีหนึ่งในกลุ่มนะคะ สำหรับเด่นที่2นะแอดเน้นไปที่20นะคะ 21 23 24 27 แล้วก็ 28 นะคะ ชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะ ฝากนำไปพิจารณาอีกทีหนึ่งนะ มีเข้ามีหลุดนะคะ แอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ